ยินดีต้อนรับนะคะ งานแฮนด์เมดนะคะ One I will ค่ะ ก็ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ เราก็จะมาเคลือบแข็งดอกรักกันนะคะ ดอกรักที่เคลือบแข็งแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือเคลือบแล้วนะคะ วัสดุที่เราจะใช้นะคะ ก็เป็นน้ำยาเคลือบนะคะ อเนกประสงค์นะคะ ของมิสโมนะคะ แล้วก็ น้ำเปล่านะคะ ก็ใช้ผสมนะคะ สักนิดหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล ขอบคุณมากค่ะ มาเคลือบดอกรักกันนะคะพี่เปิ้ล น้ำยาเคลือบนะคะ จำได้ด้วย จำได้ค่ะ แล้วก็มีผู้กันนะคะ แห่ผู้กันแต่งหน้า <laughs> เอามาทำงานฝีมือนะคะ ก็ผสมน้ำนิดนึงนะคะ เพราะเขาจะได้ไม่เหนียวมากนะคะ แล้วก็ ซึมเข้าไปง่ายนะคะ สบายดีค่ะ พี่เปิ้ลสบายดีนะคะ เป็นไงบ้างอากาศร้อนช่วงนี้ มาเคลือบดอกรักกันนะคะ ก็นี่ค่ะ เอาดอกรักนะคะ ที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ดอกรักที่พี่แหม่มถักนะคะ ถักเสร็จแล้ว แล้วก็ เอาเครื่องเป่านะคะ เครื่องเป่าความร้อนก็ลนขนดอกรักเรียบร้อย แล้วก็ใช้เครื่องหนีบผมนะคะ จัดทรงนะคะ นี่ค่ะ เอามาเสียบ กับไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วก็จัดทรงเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคลือบให้เขาแข็งแล้วนะคะ ร้อนมากนะคะ <laughs> ร้อนมากทุกที่นะคะ บอกแล้วนะคะว่าพระอาทิตย์นะคะ รักทุกคนเท่ากันนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะ ทำยามว่างนะคะ อันนี้จะทำเป็นมาลัยนะคะ เคลือบแล้วนะคะ น้ำยาเคลือบผสมน้ำนิดนึงนะคะ เขาจะได้ซึม นี่ค่ะ ปาดลงไปเลยนะคะ แปรงแต่งหน้าของเรานี่แหละ ก็ทิ้งผึ่งลมไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแข็ง ใช้กับงานเคลือบดอกไม้อื่นๆได้นะคะ เคลือบงานโครเชต์นะคะ อยากให้อยู่ทรงนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ก็เป็นน้ำยาเคลือบนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะพี่วัด เมืองไทยร้อนมากนะคะพี่วัด ออสเตรเลียร้อนไหม นี่นะคะ น้ำยาเคลือบอเนกประสงค์นะคะ พี่แหม่มก็ใช้ของมิสโมนะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจจากมิสโมนี่แหละ เขาทำอะไรสวยนะคะ แล้วก็ไหมที่พี่แหม่มใช้ก็เป็นไหมที่เป็นไหมของคนไทยนะคะ ปั่นที่เชียงรายนะคะ เป็นไหมปั่นมือนะคะ ที่เชียงรายของคนไทยนะคะ ก็เอามาถัก เหมือนระบายว่าเราดันๆนะคะ ให้ทรงเขาอยู่ ให้ทรงเขาอยู่แบบ อยู่ทรงสวยงาม เราก็จัดทรงไปในตัวเลยนะคะ นี่ เคลือบไปแล้วนะ เดี๋ยวเอาไปวางไว้นะคะ งานที่เราเคลือบแล้วเราก็เอาไปวางผึ่ง ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องผึ่งแดดก็ได้นะคะ วางไว้ธรรมดานี่แหละ ก็ ต้องดึงออกนะคะ เดี๋ยวเขาจะ ไปวางผึ่งไว้นะคะ โห ออสเตรเลียอากาศไม่หนาว แต่ก็ไม่ร้อนก็ถือว่าสบายๆนะคะ นี่ ก็มาเคลือบดอกต่อไปกัน เคลือบไปจัดทรงไปนะคะ น้ำยา เคลือบอเนกประสงค์ อันนี้นะคะ นี่ ไปเห็นนะคะ พวงมาลัยนะคะ โครเชต์นะคะ พวงละแปด อะไรนะ 9,700 บาทนะคะ พวงหนึ่งนะคะ สวยมากนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า โอ้ยอยากทำ ก็เป็นพวงแรกนะคะ อันนี้ แต่ อันนี้เราต้องผสมน้ำนะคะ นิดนึง ข้างจะเหนียวนิดนึง แต่พอซึมๆผสมน้ำแล้วก็แตะเขาก็ดูดเข้าไปเลยนะคะ ได้พี่ช่างนะคะ ขอบคุณพี่ช่าง อีกครั้งหนึ่ง ไม้จิ้มฟันนะคะ แหลมๆนะคะ เพราะเมื่อ ไม้ ปั่นมือนะคะ จากเชียงราย